สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง neveralonez นะครับผม และเกมที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้คือเกม Outlast 2 part ที่ 5 แล้วนะครับ เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่า จาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้ว เรากำลังเดินทางมาที่หมู่บ้านนะครับผมเพื่อตามหาภรรยาของเราที่ถูกจับตัวไปนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในบ้าน รู้สึกว่า part ที่แล้วนี่จะหนีตายกันแบบว่าสุดเหวี่ยงนะครับ <coughs> แบตเตอรี่ขอบคุณครับ ไหนลองเช็คแบตเตอรี่หน่อย ดิ
The chapel's gotta be close.
เขาบอกว่า objective ให้เราไปที่ chapel นะครับผม chapel นี่น่าจะแปลว่าโบสถ์หรือเปล่า โอเค มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 2 อันนะครับผมและ bandage 1 อัน ไปลุยกันต่อ แอบได้ อย่าเพิ่งแอบก่อน ออกมา โอเค สำรวจต่อ แบตเอ้ย bandage ขอบคุณครับ โอ้ย บ้านนี่มันอะไรวะเนี่ย ดูดิ เอ้ย มันเป็นรูปกางเขนแต่ว่าไม่ใช่พระเยซูนะครับผม นี่มันเป็นสถานที่ของพวกนอกรีตแน่เลยครับ เฮ้ย ใครอ่ะ มีคนนอนตายนั่งตายอยู่นะครับผม โห หน้านี่เละเละจัด เปิดประตู โอ้โห อะไรวะเนี่ย เขาให้อัดนะครับผม เป็นเหมือน โอ้โห มีคนตายด้วยอ่ะ ยายแก่ อัดเสร็จยังเนี่ย อัดเสร็จแล้วใช่ไหม ยัง Don't be อะไรอ่ะ อ่านไม่ออกนะครับผม Don't be you are going to โห อ่านเสร็จหรือยัง เฮ้ย
What the fuck?
What the fuck ใจหมดนะครับผม อยู่ดีๆอัดเสร็จแล้วก็โต๊ะก็ ขยับ
Am I losing it?
ฉันบ้าไปแล้วเหรอ พระเอกเราเริ่มบ่นแล้วนะผม โอ้ย ตอนนี้ผมเนี่ยแหละจะบ้า เพิ่งเริ่มเล่นก็หลอนหัวจัด ทางนี้เหรอ โอเค ทางนี้แหละ ขึ้นชั้น2น่ากลัวว่ะ เฮ้ย ร้องทำไม ใครร้อง มีบันทึกนะครับผม แอบได้ อย่าเพิ่งแอบออกมา มีบันทึกนะครับผม อ่านบันทึกก่อน บันทึกบอกว่าเด็กๆไม่ควรที่จะกลัว หน้าที่นะครับผม ของพวกเขาแต่ควรจะสรรเสริญ ถึงสวรรค์เนาะจำไว้ว่ามันได้มีความเจ็บปวดอยู่ที่สวรรค์ หลวงพ่อให้ชีวิตเรา และ ชีวิตก็คือเขา โอ้โห พระเจ้ามอบชีวิตให้กับเรา และ ชีวิตของพวกนายก็คือเขา คือของเขา คุณ ไม่ควรที่จะรู้ถึง ไม่ควรจะเป็นศัตรูเหรอ ความกลัวคือเครื่องมือของพวกของศัตรู พระเจ้ารู้ดีที่สุด Engage หรือ Study The wall save Jonah from drowning พระเจ้าในทะเลทรายคือซาตาน อะไรวะเนี่ย เหมือนเป็นกฎอะไรสักอย่างนะครับผม โอ้ย หลอนหัวครับ หลอนหัว หลอนหัวจัด อุ๊ยหล่น ฮิวฮิวฮิว โอเค โอ้โหตกลงมาจากหลังคานะครับผม เราออกมาข้างนอกแล้วอ่ะ ไปทางไหนต่อ เขาให้ reload ด้วย
How do I get over there?
How to get over there fucking
Climb that. Just need something to stand on.
โถย รั้วบ้านี่ เหมือนพระเอกจะบอกว่าให้เราหาทางปีนนะครับผม มีโน้ตอีกแล้ว โน้ตถึงแม่นะครับผม มัมมี่ มัมมี่ จากจูเลียนานะครับผมเขียนถึงแม่ของเขาบอกว่า คุณหญิงคาสัน อะไรวะเนี่ย อุ้ยยังเขียนไม่เก่งเลยอ่ะ ยังเด็กอยู่เลยยังเขียนหนังสือไม่เก่งเลยนะครับผม ฉันรักคุณและรักพ่อ Them kill me เฮ้ย จะถูกฆ่าเหรอ โหบ้าจัด ฆ่าเด็กด้วยเหรอ ที่นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ปีนได้ไหม โอเค เขาให้ดันในนี่ไปนะครับผม อัลติเนตหันหลังได้ อะไร ไอตัวนั้นอยู่ ไอตัวที่ฆ่าอีธาน มันอยู่อีกฟากแล้วเราจะไปจริงหรอ เราปีนไปหามันเลย โหนี่สวดภาวนาอีกแล้ว โอ้ยบ้าเลยเนี่ย ทางนี้ไปไม่ได้ ไปทางซ้าย กด V ฟังเสียงได้ ทางนี้ไปได้ไหม ลัดเลาะลอดและ เดินอ้อมนะครับผม เฮ้ย ใช้ไฟแตก แอบได้ ในนี้มีอะไร แบนเดด ขอบคุณครับ เดินอ้อม เดินอ้อม ไม่รู้มาถูกทางหรือเปล่า น่าจะถูกนะครับ เฮ้ย อะไรอะ อะไรเรืองแสง จดหมายเหรอ จดหมาย อ๋อ จดหมายอีกแล้ว โอ้พระเจ้า ฉันเต็มไปด้วยหัวใจที่รู้สึกเสียใจมาก ฉันรู้สึกเสียใจมาก เกี่ยวกับ โพเพต แปลว่าอะไรแล้ววะ เขียนถึงพระเจ้านะครับผมแล้วบอกว่าเต็มไปด้วยความรัก ฉัน อะไร ไม่รู้อะไรวะ มันเขียนขอบคุณพระเจ้านะครับผม มาถูกทางไหมเนี่ย หลอนหัวจัด ไปทางไหนต่อ ทางนี้หรือเปล่า เขาบอกให้เราไปที่คาเปล คาเปลคืออะไร ทางนี้ไปไม่ได้ ทางนี้ล่ะเปิดประตูได้ไหม ไม่ได้ เสียงแบบโหยหวนจัด หลอนหัวมาก ไปทางไหนครับทางนี้หรอ ทางนี้คือทางที่เรามาโอเค ใช่ทางนี้คือทางที่เรามา ไอคนที่มันสวดผู้หญิงเมื่อกี้มันหายไปแล้ว เมื่อกี้มีคนยืนสวดอะไรอยู่ไม่รู้ตรงนี้นะครับ ไปทางไหน ทางนี้คือทางที่เราปีนขึ้นมาใช่ไหม โอเค ทางนี้ยังไม่มาสำรวจที แบตจะหมดอีกแล้ว นี่มันสวดอยู่ตรงนี้ ถืออะไรอ่ะถือมีด โหบทที่10โอเค อันนี้เป็นบทสวดเป็น เหมือนโน้ตในคัมภีร์นะครับผม โอ้โหมีของให้หยิบด้วย อย่านะเว้ย ร้องเพลง เฮ้ยโอ้โหเข้าไปใกล้ไม่ได้ตกใจ ฟันเราเลยอ่ะ โอ้ยตกใจหมด ขอโทษครับผมไม่เข้าใกล้แล้วครับ ต้องไปทางไหนวะเนี่ย ทางนี้เหรอ ปีน ไม่ใช่ ประตูนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ทางนี้แน่เลย ทางนี้เรามาแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ยนี่ไงมุด reload ก่อนอ๋อนี่ เลื่อนไอ้นี่ไป อย่ามีอะไรมาดักเรา save แล้ว มันอยู่ด้านหน้าเรา เชี่ยเอ้ย อย่า มันตาม แอบได้ไหม แอบไม่ทัน ทันอยู่ โอ้โหอยู่หน้าเราเลย ขอโทษครับพี่ วิ่ง หาที่แอบ แอบที่เดิม หายไปแล้วดันก่อนดันก่อน เสียงเงียบไปแล้วนะครับดัน เร็ว มันอยู่ด้านหลังเรา รีบดัน มันมาแล้ว เราจะดันอย่างนี้ต่อไปจริงเหรอ ปีนโอ้โห ขอโทษครับ เอาใหม่เอาใหม่ หนี แอบ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ทะลุมีดทะลุ โอเคมันไปแล้ว เรารีบไปดันได้ไหม อุ้ยมันเจอ มันเห็นเราไหมเนี่ย โอ้โหเห็นเต็มเต็ม เห็นเต็มเต็มครับ ขอโทษครับเห็นเต็มเต็มเลยครับ เราเหนื่อยวะ โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ โอเค รีบเลื่อนแล้ว อุ้ย โอ้โหดักหน้า ดักเกิด เจอไหมเนี่ย เพลงอย่าเล้าเพลงอย่าเล้า โอเคมันเดินไปแล้ว นู่นมันเดินไปนู่นแล้ว เราเดินแอบย่องตามไป เพราะเราต้องไปทางนี้นะ อุ้ย ตกใจ แอบทางนี้ได้ แทรกตัว แอบท่อแอบท่อเร็ว โอ้ ไปไหนแล้ว เฮ้ยมันเห็นเราเหรอ โอ้โหมันเห็นจริงด้วย หนี แอบตรงนี้ อยู่ในนี้ได้ไหมอยู่ได้ โอเคไม่เห็นไม่เห็น มันเดินมาทางนี้นะ โอ้โหโดนดัก โอ้โห เร็วเข็นเร็วๆเข็นเร็วๆ มันมาอีกแล้ว จุกจุกจุก จุกขึ้นบ้าน อย่าหายใจแรงแอบก่อน ไปไหนแล้ววะ จะมาไหมเนี่ย โอเคปลอดภัย มีของอยู่ในนี้แบตเตอรี่ขอบคุณครับ รีโหลดก่อน โอเคปลอดภัยแล้วรีบดันรีบดันอุ้ย เข็นเร็ว มันมาแล้ว จุก จุก วิ่ง วิ่งขึ้นบ้าน แอบ แอบด้านซ้าย โอเค ไปใหม่ไปใหม่ มันมาอีกแล้ว ดัน โอเค อย่าขออีกรอบขออีกรอบ ทำแบบเดิมอีกรอบนึง รอบนี้ชนะแล้วไปทางนี้ได้ไหม โอ้โห แม่งดัก มันดักผมว่ะ อุ้ย อย่า เร็ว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 ไปได้แล้วไปได้แล้ว ปุ๊บไป เตะหน้าเลย โอเค รอดแล้ว
I don't know what the fuck your god wants from me, lady.
I don't know what the fuck พระเจ้าของนายต้องการอะไร ฉันไม่รู้ว่าพระเจ้าของเธอต้องการอะไร โอ้ยตื่นเต้นว่ะ โอเครอดมาแล้วนะ ไปต่อไปต่อ ผมว่ามันน่าจะไล่เรามาอีกแหละเดี๋ยว มันไม่ปล่อยให้เรา อยู่อย่างสงบ เฮ้ยเปิดได้เหรอ เลื่อนได้เลื่อนทำไม โอเคมีห้องแอบอยู่ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยมีจดหมาย คือมันจะเป็นจดหมายสำคัญนะเพราะแอบอยู่ในห้องเลย วันที่17นะครับผมบอกฉันเพิ่มที ให้ฉันเพิ่ม คุณมีชื่อทั้งหมดเป็นพันชื่อ และฉัน ไม่รู้จักสักอันหนึ่ง ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่พระเจ้า ฉันรู้ว่า นี่ไม่ใช่ยาวิวยาเว และไม่ใช่เอซิเคียลไม่ใช่หมา ได้โปรดเถอะตัดเนื้อฉันเลยเผาฉัน โอ้โหแล้วก็อะไรสักอย่าง เชี่ยเอ้ย มันบ้าไปแล้วอะครับคนที่เขียนจดหมายนี้ แล้วก็รู้แล้วว่าเนี่ยมันไม่ใช่พระเจ้าอะไรเลย <coughs> โอ้โหแขวนคอตายอีก อยากออกมาจากที่นี่ว่ะ เมื่อไหร่จะได้ออกมาจากที่นี่นะ ประตูนี้เปิดไม่ได้ มาอีกแล้วเพลงบทสวด วิเรามาถึงแล้ว เรามาถึงคาเปลแล้วครับผม ไปเข้าไปเลย นี่มันเหมือนเป็นที่ของ พ่อหลวงแน่เลย พ่อหลวงน็อต เสียงใครร้องอยู่ แอบได้แอบในห้องสารภาพบาป ออกไงเนี่ย เอามุดได้ด้วยเหรอ มีคนร้องอยู่ แมรี่
No!
น็อต
Who's there?
ใคร
Are you?
ใคร
My name's Blake. The outsider?
ฉันคือ เบรกพวกคนนอก
The father! I'm not anybody's father.
พ่อหลวง
I just...
ฉันไม่ใช่พ่อ
Kill me!
ฉันแค่ฆ่าฉัน
You have to kill me!
นายต้องฆ่าฉัน
Knoth is coming back.
น็อตจะกลับมา
With Mary.
กับแมรี่
He'll hurt her and I'll talk.
เขาทำร้ายเธอและไม่ฉันพูด
If you kill me, he won't have reason to hurt her.
ถ้าเกิด ว่า คุณ ฆ่าฉัน
Please!
โอ้โห อุ้ย เราต้องฆ่าตัวนี้หรอ มีคนร้องด้วย แมรี่คือใครอ่ะ โอ้โหนี่คนนี้มันเหมือนพูดอะไรไม่ถูกหูน็อตนะครับผม เขาก็เลย ให้เราฆ่าได้ไงอ่ะฆ่าไม่ได้หรอก ไปไหนอ่ะ เฮ้ยมันมาแอบก่อนแอบก่อน มีคนมา โอ้โห นี่เห รอพ่อหลวงน็อตเหรอ
We found her, Josiah,
เราเจอเธอ
trying to flee amongst the scum.
โจเนีย
Not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience.
อันนี้แมรี่เหรอ แมรี่พระเจ้า
Answer your yoke mate, honey.
ตอบคำถาม มา
He can't see you.
เขาไม่สามารถเห็นเธอ เชี่ยนี่ไงพ่อหลวงน็อต
It's me, Josiah.
ฉันเองโจไซ
Tell him I don't.
ปล่อยเธอไปแมรี่ ปล่อยแมรี่ไปเถอะ
I didn't want.
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ ต้องการ
God hates vanity.
พระเจ้าเกลียด
So do I.
พวกนอก ฉัน ด้วย
The outsider woman has this world's destruction in her womb.
คนนอก ผู้หญิงของคนนอก
But Val and his apostate stole away the unborn enemy.
วาว
The fiend's father has escaped.
วาวคือพวกนอกรีดครับผม
She will bear her filthy yield before dawn. We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting.
เชี่ ย เรามองไม่ เห็นแมรี่ด้วยวะ
Where is she? Where did Val take her?
เธออยู่ที่ไหน วาวพาเธอไปที่ไหน ฉัน ไม่สามารถ
This is for you, Josiah.
และนี่สำหรับเธอ โจไซ
Make the woman scream.
สำหรับนาย ทำให้ผู้หญิงร้อง โอ้โหย โดนบีบ
Where's the woman? The womb that harbors the Antichrist.
ผู้หญิงอยู่ไหน โอ้ เขาตามไอ้น็อตนี่มันตามหาแฟนเราเว้ย
Strength of the rebellious angel. For the child unborn, I have no strength of the
โอ้โหนี่สวดแล้วไม่รู้ไม่ตอบนะครับผม
enemy of my enemy, enemy of my enemy.
ฉันไม่มีความกลัว
Tell Josiah to make it stop.
บอกโจเอล ให้หยุดซะ
God ain't got ears for simple whores.
หยุดหยุดฉันจะพูด ฉันจะบอก
Where is the woman? Where did Val take her?
วอลพาเธอไปที่ไหน หยุด หยุดฉันจะพูดแล้วฉันจะพูดแล้วพระเจ้า เรียบร้อย
Sorry, Mary.
แมรี่ตาย
Where is the woman?
แมรี่อยู่ผู้หญิงอยู่ที่ไหน
Up the mountain.
ของ อยู่ในเมืองอยู่ในเหมืองในภูเขาวาพาเธอไปที่เหมือง
Back.
นายจะไม่มีทางได้เธอกลับมา
We
ก่อนที่จะ เกิด
are the hands of the Lord.
อะไรเกิดเด็กเกิดเหรอ
We cannot fail.
เราไม่สามารถที่จะพลาดได้
Thank you, Josiah. That's enough.
เรียบร้อย ขอบคุณมากโจเนี่ยพอแล้ว โจเซีย มันอ่านว่าอะไรแล้วโอ้โห
Give the woman rest.
ให้ผู้หญิงได้พักเอือเรียบร้อย โดนบีบ ไปแล้วครับ เรารู้ตัวแล้วนะว่าภรรยาเราอยู่ไหนตอนนี้เฮ้ย มีคนมายืนอยู่นั่นน่ะ มันเข้าไปในห้องนั้น แล้วใครมายืนอยู่อะ
Mines. Where the fuck are the mines?
เหมือง อยู่ที่ไหนวะเหมืองอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ดูดิมันฆ่าคนเป็นว่าเล่นเลยอะครับ เราจะต้องอัดคลิปวิดีโอไว้แล้วเอาไปให้ ทั้งโลกได้รู้ ถึงความชั่วช้าของที่นี่ ออกไปได้ยังวะเนี่ย มันเข้าไปในห้องนี้อ่ะ ชิบหายเอ้ยตายหากันหมด เราน่าจะเข้าไปไม่ได้ พี่ไปได้หรอ ไม่ได้วะเปิดมันให้เราเปิดอย่างเดียว เราต้องไปที่ภูเขา แล้วก็ไปหา ภรรยาสุดที่รักของเรา โอเค บอกตอนนี้เรารู้แล้วนะครับผมวอลคือฝั่งนอกรีดแล้วก็น็อตนี่คือ ฝั่งศาสนานะครับ แสดงว่าผมเข้าใจผิดผมก็ไอตัวที่ถือหอกนั้น ชื่อวอลสรุปไม่ใช่เว้ย ไปทางไหนต่อ ไปทางไหนต่อทางนี้แน่เลยทางนี้ยังไม่เปิดนะตอนแรก ไปบนภูเขา ไปบนภูเขาไปบนภูเขา อันนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ ไปทางนี้ เปิดประตู โอเค ไปต่อนะครับผม ตอนนี้คือ ตามแย่งแฟนเราตามหาลินกันอยู่นะครับผมทั้งสองฝ่าย เหมือนลูกในท้องของลินเนี่ยจะเป็นตัวพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งเราไม่รู้ว่าลูกที่อยู่ในท้องของลินเนี่ย เป็นลูกของเราหรือว่าเป็นลูกที่แบบอยู่ดีๆทำให้เกิดขึ้นมาหรือว่ายังไง แต่ถ้าเดานะน่าจะเป็นลูกของเรานี่แหละ คือลินท้องแต่ลินยังไม่บอกเราเว้ย จริง ผมว่า แล้วดันซวยมาตกคอ ตรงที่นี่ไง โคตรซวยเลย อ๋อไปทางไหนต่อเนี่ย โอเคลอดช่อง ทางนี้ไปได้ไหม โอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็ขอจบ part 5เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้ว part หน้าจะเป็นยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผมแล้วเจอกัน part หน้าครับ